สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเปลือกไฟหน้าอีกแล้ว คันนี้เป็น Civic FD นะครับ แม่ง FD1 FD2 ผมไม่พูดแล้วเที่ยวที่แล้วผิดไปทีนึงอายอาย <laughs> รอบนี้เราไม่ละเอาเป็นว่าเป็น Civic FD แล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราจะถอดโคมไฟออกมานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเปลือกไฟอันนี้มันเหลืองไม่เยอะ ผมให้ดูก่อน มันเหลืองไม่เยอะ แต่ว่ามันมีฝ้าไอ้รถรุ่นนี้เป็นประจำเลยเนี่ย ตัวเปลือกไฟอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันชอบมีฝ้าขึ้นมันโดนความร้อนเยอะๆนะครับมันชอบเป็นฝ้าแล้วคันนี้ก็ใส่หลอดมาไม่ตรงด้วยนะเห็นไหมใส่หลอดมาเบี้ยวเนี่ยอย่างเงี้ยไฟแม่งไม่สว่างหรอกเดี๋ยวเราจะถอดมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลือกไฟนะผมเคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำอีกทำแล้วทำอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดโคมไฟถอด กันชนกันนะคันนี้น่าจะเยอะหน่อย มีกิฟพิเศษมาเพียบเลย น่าจะทำมาน่าจะหลวม แต่ก่อนไปทำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะที่เห็นนะเห็นโลโก้มานี่ Nut Racing ร้าน ชื่อเลสนะครับร้านเลสอยู่ศรีราชาที่เดียวนะกรุงเทพไม่มีนะครับที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียวสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะ เวลาค้นหาร้านนะครับ Red Racing นะครับ มาหาป้าย Nut Racing คุณจะไม่เจอนะครับเพราะว่าป้าย Nut Racing อยู่ข้างในร้านเลสอีกทีหนึ่งนะโอเคนะเป็นนั้นเข้าใจกันไปเราไปรื้อรถกันครับ เอากระป๋องมาลองไว้ ให้กระป๋องมาลองเอากระป๋องมาไว้ใส่น็อต อ่ะ นี่ใส่น็อตไว้ มีแต่กิฟพิเศษทั้งนั้นเลย นี่ด้วย ตัวนี้ด้วย ฝั่งนู้นด้วยนะ ไม่งั้นเอาไม่ออก โอ้โหเฮียใครก็ไขน็อตแบบนี้วะ น็อตแม่ง เอียงอยู่ข้างใน ง้างแล้วก็เอาออกถอยไปถอยนั่นแหละแล้วไปไว้ตรงหน้าประตู ดูน็อตแม่งเลย เอาที่งัดกิ๊บมาหน่อย แม่งเข้าล็อกพอดีเลย เอาเองเอาไม้อ่ะ ไม้นั่นน่ะ วางไว้ตรงกลางกันชนก่อน เดี๋ยวมันหล่นใส่แล้วก็เอาผ้ามาสองผืนข้างนู้นผืนหนึ่งข้างนี้ผืนหนึ่ง ดึงกันชนออก ค่อยๆดึงแล้วก็เอาผ้ายัดไว้ นี่ตรงนี้มีน็อตอีกสองตัวนี่ไขน็อตตรงนี้ออกก่อน นี่ ไขน็อตนี้ออกก่อน อันนี้ยากตอนใส่อ่ะเดี๋ยวรูน็อตแม่งไม่ตรง ดึงออกหน้านะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหล่น อ่ะโอเค อ่ะเนี่ย โอ้ยเอาออกได้เลย วางไว้ เอาไว้ข้างนู้นว่ะได้ไม่เกะกะเรา โอเค ถอดโคมไฟครับ เอาเลยเอาให้หลุดเลยนะจับน็อตมาอีกตัวหนึ่ง แยกกล่องไว้จะได้รู้ว่าน็อตอันไหน ตัวนี้ด้วยเปล่าวะเอาตัวนี้ไม่ต้อง อ่ะแล้วข้างๆนี้ ข้างๆตรงนี้ นี่ตัวนี้ ค่อยๆค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนถ้ามันไม่เป็นไรถ้ามันฝืดก็อย่าฝืนเยอะ เดี๋ยวเผื่อหัวมันแตก เดี๋ยวมันปีนเกลียวเดี๋ยวมันจะคือไขคืนยาก โอเคออกแล้ว นี่นะครับออกแล้วนะ ถอดหลอดไฟครับ โอเค เรียบร้อยนะทั้งคู่นะข้างนู้นด้วย ตรงนี้ จริงข้างหน้ามันมีด้วยนะเนี่ยแต่นี่เขาไม่ได้ใส่ขามาเนี่ยไม่มีตัวหิ้วกันชนนะเนี่ยจริงๆมันจะมีขาหิ้วกันชนด้วย ออกไหม ข้างๆอีกตัว โอเค เอาไป ปึ๊บ อ่ะเหมือนเดิมครับ โอ้โหข้างนี้ก็จุยเลย แต่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดก่อนก่อนจะไปอบ จะจุยเลยข้างนี้ นี่นะครับ ปกติแล้วมันจะมีเหล็กอันนี้อันหนึ่งให้ดูก่อนนะถอดกันเห็นนะปกติมันจะมีเหล็กพาดอันนี้เอาไปหิ้วกันชนอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่มีนะครับนี่ให้เห็นเลย นี่ มีแต่โคมเลย ทำความสะอาดก่อนครับอย่างที่บอก เดี๋ยวเราจะได้ไป เปิดเปลือกกัน โคมอ่ะดูอาการโคมแล้วโคมมันพอได้อยู่นะไม่ได้ขี้เหร่มาก ยังได้อยู่ ถ้าโคมขี้เหร่มากๆก็ทำไม่ได้นะครับผ่าไม่ได้นะ มา ฮึบ แหม ใจเย็นใจเย็นลูกเพ่ <laughs> อย่าเพิ่งเข้ามาดูแล้วอย่าเพิ่งออกเพ่ ใจเย็นใจเย็น มาเดี๋ยวเราจะทำงานกันแล้วนะครับ ที่เราเคลียร์พื้นที่ไม่ใช่อะไรนะ เราจะนั่งทำเพราะว่าพูดตรงๆเลยคือร้านเราไม่มีตู้อบนะครับเราก็จะใช้ตู้พิเศษของเรา นะครับตู้ยี่ห้อ TYC นะครับอันนี้ ตู้อบของเรายี่ห้อ TYC นะนี่ ฮึบ งี้นะแล้วเราก็เอาโคมไฟเนี่ยใส่เข้าไป มุมนี้ก็ได้เนี่ยผมจะอบมุมนี้ นะครับไม่รู้เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้น่าจะเห็นอยู่เราเอางี้ดีกว่า นี่ดีกว่า ฮึบทีละข้างนะ แล้วเราก็เอาไดเราใช้ไดร้อน โอเค เราก็เอานี้คุมทับไว้ทีหนึ่งนะครับกัน นะ กันความร้อน กันความร้อนออก เสร็จแล้วเราก็เอาไดนะครับ นี่นะไดนะจูเข้าไปเลยอ่ะเปิด แล้วรอ อัดแล้วนั่งรอเลย ต้องคอยดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอัดอย่างเดียวนะต้องคอยดูด้วยนะคืออัดปุ๊บคอยเปิดดูแล้วก็ปิดเพราะว่าผมเคยละ ไดแล้วไม่ได้ดูนะครับแม่งละลาย เคยทีแล้ว นี่เราต้องคอยดูนะครับ อุณหภูมิประมาณ80อ่ะ มันไม่เหมือนตู้ โอเค นั่นแหละนั่งรอก่อนก็ได้ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มีอะไรเดี๋ยวเรียก นาน นั่งฝั่งนี้ก็ได้นะแต่ฝั่งนี้ติดกล้อง ดูนาฬิกาครับประมาณสัก3 นาที5 นาที อันนี้เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราไว้ลองตรงตักเราไม่ลองแม่งร้อน เนี่ยแม่งร้อนจีเลยเนี่ย เตาอบเรา นิดอีก หน่อยอีกหน่อย สัก5 นาที ฮึบนี่ ไม่ปิดไว้นะมันจะออกตรงนี้ อ่ะ มันเริ่มได้ที่นะ จับดูโหยเฮียแม่งร้อนไวว่ะรอบเนี้ยอากาศแม่งร้อนด้วยผมพูดตรงๆเลยหมุนครับกลับข้าง เนี่ยตรงเนี้ยอันตรายละอันนี้ต้องระวังต้องค่อยๆเอาปากไดหลบหน่อย รอบนี้ต้องระวังครับ พักหนึ่งแล้วหยุดพักหนึ่งแล้วหยุดนะ อันนี้อันตรายเพราะว่าตรงปีกมันอะขามันอันตรายต้องคอยดูหน่อย ฮึบฮึบเพราะผมเคยละลายไปทีแล้วเราพูดตรงๆเลย ดีนะรถพวกกันตอนนั้นน่ะ เขาเลยบอกไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> พวกกัน อ่ะมาปิดพัดลม ชึบ เอานะผมจะถอดแล้วนะแม่งร้อน เขาบอกว่า เหมือนผ่าทุเรียน ฮึบ เราเปิดจากข้างบนนะครับ เปิดจากบนนี้นะ นี่เปิดจากบนนี้ ร้อนอ่ะ จับไหมลองจับดูไหม <laughs> นี่ ต้องค่อยๆง้างนี้ก่อน ฮึบฮึบ คืออย่างที่ผมบอกอ่ะผมไม่ได้เน้นทำไอ้พวกนี้นะผมก็เลยไม่ได้ลงตู้อบไว้ เราไม่ได้เน้นทำไฟแบบว่าเปลี่ยนเปลือกอะไรนะแต่ทำได้บางรุ่นไหนรุ่นไหนเราทำบ่อยเราก็ทำนะครับ ตอนแกะเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันร้อนนะพอมันร้อนปุ๊บแล้วเราบิดอ่ะ มันจะเสียทรง เนี่ยไอ้พวกมอไซค์ผ่าก็ทำอย่างเงี้ย เมื่อก่อนยังมีเวฟมาให้ทำเลย ใส่ลูกแก้วอ่ะ หลังๆมาขี้เกียจทำ แห้งรื้อเยอะ แต่มีจ้างก็ทำนะครับบอกขี้เกียจขี้เกียจอะขี้เกียจติดปากอะไอ้ผมอะติดคำว่าขี้เกียจอะแต่พอเอาจริงๆอะมาเหอะทำแม่งหมดอะ มีปัญหา พูดคำว่าขี้เกียจจนติดปากอะ แต่ <laughs> จริงๆไม่ใช่คนขี้เกียจนะ ออกแล้วนี่ โอเคนะเอานะดูนะ ดูดีๆนะ เห็นไหมผมบอกแล้ว ไม่ออกหมดอ่ะ โอเคทีนี้ ไอ้ข้างเนี้ยมันจะมีกาวอยู่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะต้องขูดกาวพวกนี้ออกให้หมดนะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอากาวใหม่วางยังไม่ได้ดูเลยกาวใหม่มีเปล่ามีอยู่แล้วแหละ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไขน็อตออก นะไขน็อตพวกนี้ออกเพื่อที่จะถอดชิ้นนี้ออกแล้วก็ไปประกบกับชิ้นใหม่ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อน เราต้องขูดกาวออกให้หมดเนี่ยตอนร้อนๆเงี้ยดี เราจะขูดง่าย เห็นนะ แต่พอมันเย็นแล้วโอ้โหแม่งแข็งโป๊กคือที่เราต้องที่ผมมาแกะออกก่อนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวพอเราเอาใหม่ไปอ่ะแล้วเราไดอ่ะ เราอบความร้อนเข้าไปอ่ะ มันไม่เท่ากันแล้วมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วน้ำมันจะเข้านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมก็เลยส่วนมากผมก็เลยจะล้อออกทุกครั้งเลย แล้วผมก็จะเอากาวใหม่ใส่เข้าไปเลย เนี่ยอันเก่าแม่งเป็นทรายๆด้วย อย่างที่ผมบอกนะครับไอ้เนี่ยให้ระวังนะ ไอ้จานฉายมันเนี่ยให้ระวังให้ดีเลยนะเพราะว่า จานฉายเนี่ยโดนอะไรเป็นแผลแล้วมันเช็ดไม่ออกนะครับพยายามอย่าให้อะไรไปโดนมันนะ ระวังให้ดีเหงื่อนี่อย่าให้หยดลงไปเชียวนะ เช็ดไม่ได้นะครับเช็ดแล้วมันจะเป็นขนแมว นี่น็อตอยู่นี่ น็อตมันจะต้องสร้างเกลียวใหม่นะ ค่าบริการเท่าไหร่ครับร้านอยู่ไหนครับร้านอยู่ศรีราชาชลบุรีนะครับค่าบริการแล้วแต่ ถ้าอย่างผมตอนเนี้ยของที่ร้านผมด้วยสำหรับ Civic FD นะครับอันเนี้ยทำอยู่ 3,200 ยี่ห้ออื่นแล้วแต่ เช็ครุ่นมาก่อนถ้ามีของมาจ้างทำผมทำอยู่ 1,800 นะครับ 1,600 1,800 ขอดูหน้างานอีกทีหนึ่ง โอเค แกะได้ระดับหนึ่งแล้วนะพอได้อยู่ ผมจะเอาไอ้กาวเนี้ยใส่เข้าไปคืน ใส่ลงไปใหม่นะอ้าวนี่เห็นโคตรชัดเลย อย่างเงี้ย ดูนะ ผมจะเอากาวนี้ใส่ลงไปนะ ใส่เยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับใส่แต่พอดีนะ ใส่น้อยก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน ใส่เยอะก็ล้นพูดง่ายๆ ใส่น้อย มันก็ไม่แน่น นะงี้ ดึง หน่อย ดึงหน่อย ตอนใส่ก็ใส่แล้วก็ดึงหน่อย นะครับพอดึงมันก็จะเรียวลง มันก็จะเล็กลงอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเกิดว่าเราใส่แบบไม่ดึงเลยอ่ะ มันก็จะปิ้นไอ้เปลืองอ่ะไม่มีปัญหาหรอกผมไม่อยากผมอ่ะไม่ซีเรียสหรอกเรื่องเปลืองไม่เปลืองอ่ะ ผมไม่อยากให้มันทีเดียวอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลื้ออีกรอบนึงเราก็ต้องเปลืองทรัพยากรเราแล้วก็เปลืองเวลาเรานะครับ เพราะว่าเวลาเราทำอ่ะถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องแกะให้ลูกค้าใหม่นะครับเวลาน้ำมันเข้าอ่ะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำนะ ผมมาตั้งแต่ซื้อกล้องมาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกผมมาตั้งใจจะซื้อกล้องมาไว้ไลฟ์สดนะเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ไว้ถ่ายคลิปอย่างเดียว นะนี่นานๆทีเรา มีโอกาสนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย โคตรแคบเลยอะ ใส่หนาก็ไม่ได้ ใส่หนาก็เลอะข้าง โอเค อึ๊บเห็นไหม นี่นะ ไม่ได้ประกบเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ใส่กาวแล้วประกบก่อนไม่ใช่ อบก่อนให้กาวมันละลายก่อน นะมันจะได้กดลงไปง่าย เหมือนเดิมครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในตู้อบเราแต่รอบนี้อย่าใช้ไฟแรงนะครับเบาๆพอเพราะว่าจานฉายมันจะรับความร้อนเข้าไปด้วยนะต้องค่อยๆให้ดีแล้วก็อบจากข้างหลังก็ได้ นี่เราอบจากข้างหลังอย่างนี้ นะตัวจานฉายจะได้ไม่ต้องรับความร้อนโดยตรง รอบนี้ผมจะเปิดไฟเบาเปิด ความร้อนน้อยเปิดลมเบา แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็รอ พักหนึ่งอ่ะ <laughs> เรารอพักหนึ่ง เปลือกไฟหน้านะครับผมจัดมาแล้วนะจัดการมาแล้ว นี่อันนี้ก็เปลือกไฟใหม่นะครับ เราจะไว้อย่างนี้ ให้มันคุมหน้าไว้ก่อน มันจะได้ไม่เป็นแผล อบแล้วก็เปิดมาดูหน่อยเป็นไงบ้าง โอเคไหมอุ่นไหม ยังไม่อุ่นนะครับ อัดเข้าไปอีก ที่ผมเร่งแรงได้นะครับเพราะว่าผมเอาให้มันร้อนจากด้านหลังนะไม่ได้ร้อนจากด้านหน้าถ้าเราไฟจากไดตรงเข้าไปตรงจานฉายตรงๆนะเรียบร้อยหมด อ่ะดูสิอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขออีกหน่อยหนึ่งยังไม่ร้อนมากยังไม่ร้อนเท่าที่ควร ฮึบ รอบแรกแป๊บเดียวร้อนเลยเพราะผมอัดเลยมาถึงอัดปู๊ดปู๊ดเลยร้อนเลย ลองอีกทีครับ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้ละ โอเคร้อนแล้วเอาไดหลบก่อนนะเอาซูมมาซูมมา ซูมมา ซูมมา ผมบอกก่อนเลยนะแม่งร้อน นี่ คุมขาไว้ก่อน เดี๋ยวขาแหก ฮึบนะ งี้ โอ้ยเหี้ย <laughs> ขอโทษ ร้อน เจอเหล็ก นี่ กดตรงนี้เข้าไปก่อน
ให้ว่าเสร็จแล้วก็กองเก็บให้หมด
กดข้างหลังเข้าไปก่อน
อะไรไว้ตรงไหนก็เก็บที่เดิม ลากทิ้งไปเลย
นี่กดข้างหลังเข้าไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ เห็นป่ะแม่งเข้าง่ายผมบอกแล้ว ถ้าเราไดมันก่อนอ่ะแล้วมันร้อนอ่ะ มันก็จะเข้าง่าย เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่ะ นี่ เสร็จแล้วมือแรงมือเราอ่ะไม่พอหรอกนะ เราก็เมื่อกี้ผมให้ลูกเอาไอ้นี่มาให้ครีมคอม้าเอาผ้ารองนะครับ เอาผ้ารอง นะเอาครีมคอม้าบีบ ไม่รองเดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะครับ อย่างนี้ แรงมือเราอ่ะไม่พอหรอก นี่ ฮึบ เข้าทุกล็อก ล็อกไหนที่มันมีล็อกพลาสติกอยู่บีบมันเข้าไปครับ โอเคข้างนี้ นี่ บีบเข้าไป เริ่มไม่ร้อนแล้ว มันเริ่มเย็นแล้วมันก็จะบีบไม่ค่อยเข้าแล้ว เนี่ยดังเปี้ยเปี้ยเลยแปลว่าข้างในมีอากาศ นี่ สวยละ เห็นไหม สวยกิ้ง เป็นไงแต่เดี๋ยว ยังไม่พอ ผมจะอบอีกรอบหนึ่ง นะครับมันจะได้ ฮัลโหลครับ
ไม่ว่างเหรอพักเนี้ย
อ๋อกำลังไลฟ์สดอยู่ครับคุณเพนจันทร์ครับ
อะ
กำลังไลฟ์สดอยู่ครับกำลังไลฟ์สดอยู่ใน
อ๋อนี่กำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณเพชรจันทร์ขอบ่นเธอหน่อย
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่แม่ผมโทรมา <laughs> แม่ผมโทรมาเอาว่าไงว่าไง
อ้าวคุณเธอมานอนห้องฉันคุณเธอปิดไฟแอร์หมดเลยฉันเปิดไม่เป็นฉันร้อน
อ้าวเวรกรรม ก็ยกคัทเอาท์ลงยกคัทเอาท์ขึ้นก็ใช้ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าเธอปิดยังไงฉันก็ไม่กล้าซีซัวเปิดเพราะน้องมันเปิดไฟไม่ให้แล้วมันก็
เอา
มากดรีโมทมาก็เข้านอนเปิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เธอเล่นปิดไฟฉันหมดเลยฉันก็ไม่รู้อะไร ฉันเลยนอนร้อนนี่ฉันโทรมาบ่นเธอเนี่ย
โอ้ บาปกรรมชิบหายเลยกู
ฉันก็ไม่กล้าซีซัวไปจับบ้านจับที่ ฉันร้อน
เออ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเย็นนี้น้องมาละ
แล้วได้ยังเปิดได้ยัง
ยังเดี๋ยวเย็นนี้น้องมาละ
ม้าเข้าไปม้าเปิดคัทเอาท์ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงหน้าปลั๊กหน้าสวิตช์ไฟข้างล่างหน้าสวิตช์ไฟห้องน้ำอ่ะ ยกคัทเอาท์ก็เปิดแอร์ได้แล้ว
เออ
เออนั่นแหละกลัวไฟมันไอ้นี่ไงก็เลยสับคัทเอาท์ลง ตอนออกอ่ะเออแล้วก็ไม่โทรมาหลายวัน
เออ
แล้วก็นอนแล้วร้อนงั้นอ่ะ
เออ
โอ้ตายห่าแล้วบาปชิบหายเลยกู
ก็เปิดพัดลมเอา เออ
เออนั่งทำโคมไฟรถลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยไลฟ์สดเลยเนี่ย
เหรอ
เออเอาจริงๆไลฟ์สดอยู่จริงๆเนี่ย
เออทำไปเถอะงั้นไม่ควรละ
เดี๋ยวนะเสร็จแล้วเดี๋ยวนะโทรหา
ฉันโทรมาบ่นเธอฉันว่างฉันเลยโทรมาบ่น
จ้ะ ออกว่า
เออเออเออแค่นี้แหละเออ
ครับครับครับ แม่ผมโทรมา วันไอ้นี่ไง วันสงกรานต์ไงไปเที่ยวกรุงเทพไงก็ไปนอนห้องแม่ใช่ไหม แล้วเราก็ลืมไปว่าเขาอยู่ไอ้นี่นะเราก็แบบหวังดีนะ ออกบ้านก็ปิดแอร์เขาดึงคัทเอาท์ลงให้เรียบร้อยเลย ลืมนึกไปว่าเขาจะเปิดไม่เป็นเขาจะไม่รู้ว่าต้องเปิดยังไงเดี๋ยวผมอบอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราอบรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นรถ เดี๋ยวเองเอาไปไขคืนนะ ระวังนะรอบนี้เปลี่ยนแล้วนะ ระวังเปลือกหน้านะเป็นรอยชิบหายเลยนะ เปลี่ยนให้เขาใหม่อย่างเดียวนะถ้าเป็นรอยอ่ะห้ามให้เป็นรอยเลยนะรอบเนี้ย เดี๋ยวให้ปู่ไปช่วยดูว่าต้องใส่ยังไงเองใส่ขาใส่เหล็กข้างหลังด้วยที่เองถอดออกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมอบอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราอีกอันนึงมาแกะ อบอันนี้แล้วก็บีบแล้วเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนแล้วเราก็ค่อยไปใส่รถ นะอ่ะผมถอดผมจะแกะมาอีกรอบนะผมว่ามันน่าจะได้ละ อ่ะ รอบนี้เราไล่ดูอีกทีครับ นี่ พวกซีลพวกอะไรดูให้ดี ตรงเนี้ยจะมีปัญหาตรงเนี้ย มันอันนี้บีบเพียวๆเลยนะผมมองไม่เห็น เอาผ้ารองแล้วมันมองไม่เห็น เนี่ยบีบได้อีกนะเนี่ย พอเราไอ้นี่แล้วมันบีบเข้าไปได้อีกนะเนี่ย ฮึบอ่ะอันนี้เรียบร้อย นะ นี่อันนี้เสร็จละ เราวางไว้ข้างหลังก่อนนะครับแล้วเอาอันใหม่อบ มา ฮึบอึ๊บ นี่เหมือนเดิมนะอันนี้อบอีกอันหนึ่งนะครับ ฮึบ ได้ไหม เนี่ยตอนอบปุ๊บผมคว่ำหน้าลงอย่างนี้ได้เลยเห็นปะเพราะหน้ามันเป็นแผลได้ไม่เป็นไรแต่อันใหม่ไม่ได้อันใหม่เป็นแผลเดี๋ยวงานเข้า อันนี้อบยาวเลยครับเปิดยาวเลยแป๊ด ปิดผ้าด้วย ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บใหญ่ๆ ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะ นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปใส่บนรถกัน นี่ ร้อนต้องระวังแม่งร้อนชิบหายเลย เวลาอบออกมาใหม่ๆเนี่ย เรียบร้อยครับนะไปเดี๋ยวหันไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปใส่รถกัน ตอนนี้เราเสร็จแล้ว โคมไฟนี้ก็สวยงามแล้วเนี่ย มันใส่ไม่ได้อะมันใส่ของใครของมัน มันสลับกันไม่ได้ ถ้าสลับกันมันจะใส่ไม่ได้ เอาผ้ามาเช็ดก่อนเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดก่อน อึ๊บข้างนี้มันโดนไอ้นี่เยอะ ผมย้ายไม่ได้นะเพราะว่าผมไลฟ์สดผ่านคอมนะครับมันกล้องมันติดอยู่กับสายนะมันก็เลยย้ายกล้องออกไปข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันก่อนนะ เช็ดก่อน เดี๋ยวเอาลูกยางใส่ให้ คือมันเข้ารถไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นหรอก แต่ว่าเราเห็นแล้วมันขัดตาเรา ไออันนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับถ้าไม่ใช่มันก็จะใส่ไม่ได้ ขนาดมันเท่ากัน
แต่เป็น9 ถึง6กับ9 ถึง
ได้แต่ขนาดของเหล็กอะมันเท่ากันแปลว่ามัน fix อยู่ที่ข้างหลัง fix อยู่ที่หน้าโคม ไม่ได้มีปัญหาเมื่อกี้เองเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมเออ ไม่ใส่มันเลยอีกรอบหนึ่ง ข้างนี้มันเลอะเยอะหน่อยเพราะว่าข้างนี้มันอยู่ข้างขวาแล้วมันไม่มีนี่ไม่มีซุ้มล้อ เนี่ยพอเราใส่เปลือกไปแล้วอะ ต้องระวังให้ดีเลยอะ ไม่ระวังนะมึงเอ้ย มาเดี๋ยวเราจะใส่โคมไฟเข้ารถนะครับ ไอ้หลอดไฟเนี่ยต้องถอดปลั๊กออกก่อนไม่งั้นแม่งใส่ยาก แล้วถอดนะแม่งมีแต่ทรายทั้งนั้นเลยประจำอ่ะมาเองไขน็อตตัวข้างในก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวจับให้ก่อนแป๊บนึง ระวังนะระวังตัวทีโดนรถนะแม่งเบี้ยวด้วยเนี่ยแต่ไขให้แม่งพอตึงอ่ะไม่ต้องให้มันแน่นเพราะเดี๋ยวเราต้องขยับ เดี๋ยวเราค่อยกวดที่สุดท้ายไขเข้าไปก่อน บอกพี่ ต่อไฟนี่ผมด้วย ไฟหรี่เดี๋ยวต่อให้เขาด้วยแล้วค่อยยกขึ้น ติดนะ เสร็จแล้วเองก็กวดน็อต ปึ๊บอย่างงี้ อ่ะเข้าไหม โหแต่แม่งสวยเลยว่ะ ไฟสวยแม่งสวยเลย อ่ะเรียบร้อยแล้ว นี่ช่างใหญ่เรา <laughs> เรียบร้อยนะเราเปลี่ยนเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เปลือกใหม่นะ รถอ่ะพอเวลา ไฟหน้ามันใสไฟหน้ามันสวยรถมันก็จะดูใหม่ขึ้นทันตาเลยนะอันนี้เปลือกเก่าครับนะนี่เปลือกเก่าอันนี้ของใหม่ เรียบร้อย